หลังจากเราเดินข้ามสะพานลอยมาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอเซเว่นค่ะ แล้วก็จะมีรปภ.ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ นั่งหลับแล้ว เราก็จะมาแล้ววันนี้เรามาเย็นกันหน่อยนะคะ เราก็จะมาเจอ อาคารดี อาคารดีก่อนนะคะ ถ้าเราข้ามมาจากฝั่งนู้น อาคารดี ก็จะมีรถเส้นทางที่วิ่ง ก็จะมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันเลยค่ะ อาคารดีนะคะ ก็ไม่มี มีแต่ผังอาคารเนาะ ค่ะเราเข้าไปดูนะคะ ว่ามีรถเส้นทางอะไรบ้าง ก็จะมีนครปฐม มีนครปฐมนะคะ มีนครปฐม มีท่าเรือ มีรถสุพรรณนะคะ วินบ้านโป่ง ลาดลี กาญจนบุรีค่ะ แล้วก็รถอู่ทองบางบัวทองท่าช้างนะคะ ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ลง YouTube
ลงยูทูบมันเรื่องอะไรว่าเงียบเหรอ
ก็ลงไม่ใช่ก็ลงไปอย่างนั้นแหละ ก็ทำ YouTube ไง
ว่างใช่ไหม ไม่ขายของเนี่ย
ไม่ได้ขายเลย เดี๋ยวพี่มา แล้วก็มีกาญจนบุรีกำแพงแสนนะคะ รถจอมบึง กาญจนบุรี สมุทรสงคราม หัวหินประจวบเพชรบุรีนะคะ อาคารดีก็จะมี อย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้จะเงียบมากเลย นะคะ เพราะว่ารถจะหมดวินแล้ว ก็มีอะไรถามมาที่เพจได้นะคะ มาที่เพจนะคะ ไม่ว่ารถมัน วินแรกมีกี่โมง รถหมดกี่โมง แล้วเราก็ออกมาเราเดินต่อมาก็ จะเป็นอาคารซี อันนี้เขาก็กำลังปิดปรับปรุงห้องน้ำก่อสร้างห้องน้ำใหม่ ก็จะมีพนักงานขายตั๋ว อาคาร ซี ก็จะมีรถ มีรถพัทยา จะมีรถพัทยานะคะโซนพัทยาโซนตะวันออก โซนตะวันออกจันทบุรีพัทยา ตราด ศรีราชาชลบุรีนะคะ อันนี้ก็จะมีประชาสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเรามารถส่วนตัวเราก็จะลงตรงนี้ได้เลย ประชาสัมพันธ์นะคะ
ทำเลย
มีร้านกาแฟ มันจะเงียบเลย รถก็จะหมดแล้ว ก็ เราก็จะเห็นอาคาร B นะคะ อาคาร B อาคาร B ก็จะโซนองครักษ์อยุธยาลพบุรี อ่างทองสระบุรี บ้านหมี่ลพบุรี วัดสิงห์ ท่าเรือ ก็จะไล่อาคาร A นะคะจะมีรถโซนปากช่อง ท่าตะโกโคราช เส้นโชคชัยราชนครสวรรค์ตาคีอยู่อาคาร A นะคะ นครสวรรค์ก้าวเลี้ยว ก้าวเลี้ยว บรรพต เส้นชุมตาบง ไพศาลี นะคะปากช่องอะไรเนี่ยปากช่องขานุอ๋อปากช่องขานุเส้นนครสวรรค์นะคะ อันนี้เราก็จะเดินกลับเนาะไปดูถนนเส้นนอก เราก็จะเห็นรถวิ่ง ไปมาในคลิปนี้แม้จะไม่ได้ความรู้ 100% แต่ว่าเส้นทางที่เราลงไว้ให้ใต้คลิป คือเส้นทางที่คุณจะไป จังหวัดไหน แล้วมันจะอ่านอยู่เลยค่ะใต้คลิปนะคะอาคาร A มีรถอะไรบ้าง อาคาร B อาคาร C และอาคาร D นะคะ ก็แม้จะไม่เก่ง ก็น่าจะมีประโยชน์กับ ผู้โดยสารที่ จะเดินทางต่อรถนะคะ ก็ช่วยกดติดตามค่ะสาระดีๆจากช่องหลงรักหมอชิดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ